วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็เช่นเคยครับ สระไดร์เหมือนเดิมครับ ช่างนา ช่างแป๊กอิสานพัฒนาชาแนล สระไดร์เหมือนเดิมครับที่ร้านอยู่ที่ร้านเสริมสวยเหมือนเดิม ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ตื่นเช้ามาก็ สระไดร์ ช่วงนี้ปิดเทอมนะครับ ก็พอมี ลูกค้ามาเสริมสวยอยู่ อันนี้ผมทำสีไม้ครับ ก็สีสวยครับ ใส่ไดร์รีดเหมือนเดิมครับ เพิ่งสระเสร็จเมื่อกี้นะครับช่างแป๊กเป็นคนสระ ให้ คุณนายนา เป็นคนไดรีด ทำด้วยกันอย่างนี้ประจำครับทุกวัน การันตีฝีมือครับ สีนี้ก็เป็นสีทองแดงนะครับ สีทองแดง โอเคครับ